พอรู้ว่ามีเปิดสอบใช่ไหม ด้วยความที่พี่อ่ะเคยสอบไปครั้งแรก แล้วเกือบติด พี่ปูก็เลยติดตามคนที่เขาสอบติดอ่ะ ว่าเขาทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม พี่ปูไปปริ้นมาเลยนะ ตอนที่ปีไม่ติดนะ แต่เกือบติดน่ะ ปริ้นมา แล้วก็มาดูว่าเขาต้องทำอะไร เป็นยังไงบ้าง พี่ก็เลยเห็นว่า โห มันต้องใช้เวลาเยอะเลยนะ มันไม่ใช่แค่ไปสอบข้อเขียนอย่างเดียวนะ สิ่งที่เราต้องเตรียมตัว ที่พี่ปูพยายามทำคลิป แล้วก็ให้น้องๆ ได้ดูว่ารายละเอียดต่างๆ มันไม่ใช่แค่วันคำข้อเขียนอย่างเดียวอ่ะ การสอบตำรวจอ่ะ ทุกขั้นตอนสำคัญ คือบางคนก็บอกว่าเราไม่ได้เก่งข้อเขียน แต่มันก็ไม่ใช่ที่สุด เพราะในที่สุดแล้วการสอบตำรวจถ้าเราไม่ผ่านด่านใดด่านหนึ่งก็ตกเหมือนกันเนาะ แนะนำหนังสือหน่อย นี่เลยค่ะ เล่มนี้ก็ได้ อันนี้พี่ปูทำเอง ติดต่อมาได้นะจ๊ะ ดี ขายของนิดนึงนะ ช่วงนี้ลูกกำลังโตนะคะ ทำงานหน่อย อันนี้ของพี่ปูเองนะคะ มีเป็นแบบ อีบุ๊กด้วยนะ อีบุ๊กก็คืออ่านใน iPad เขียนอะไรได้เลยในนั้นนะคะ อีบุ๊กเนี่ยจะเป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเล่มแบบนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีนะคะ แล้วก็พี่ปูก็จะให้นี่ไปด้วย เป็นดินสอ พี่ปูให้คนละแท่งนะคะ ใครที่สั่งซื้อเป็นหนังสือมานะ จะส่งไปพร้อมกับหนังสือนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เพจก็ได้เนาะ